สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในร้าน Wowpony นี่ มีขนมทำเล่น นี่กินได้จริงด้วยนะ นี่มีอันนี้เป็นซูชิ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ แล้วก็มีพิซซ่า มีโดนัทด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร สลามไข่ มีหลายแบบมากเลยอ่ะ ดูสิ เยอะมากเลย อันนี้เป็นสลามมีลูกตาหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย แล้วก็ อันนี้พวกกระติกน้ำแล้วก็มีสกุชชี่ โอ้โห เยอะมาก ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ โอ้โห คือของเยอะมากเลยนะ ขนมญี่ปุ่นคือเยอะมากเลยขนม พาไปดู อันนี้คือแหวนลูกอม ดีนะเด็กๆสมัยนี้มีให้กินอ่ะ เมื่อก่อนมีแล้วก็หายไปช่วงหนึ่ง ใช่ บ้านเราหายากโอ้นี่ไง ไข่เซอร์ไพรส์ นี่มีตั้งหลายอันแน่ มี Frozen ด้วย นี่ แล้วก็ตรงนี้เลยนี่มีของเซเลอร์มูนด้วย นี่ที่หาแบบ หาร้านซื้อยากใช่ไหมที่นี่มีเต็มเลยดูสิ เจ้าของร้านก็ใจดี เจ้าของร้านทักทายหน่อยสิ เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ ชื่อพี่ฝนค่ะ <laughs> พี่ฝนคนดังของน้องๆนะพี่ดูแบบนั่งดูคลิปรีวิวของน้องๆเต็มไปหมดเลยนะ ทุกคนก็จะซื้อมาจากร้านพี่ฝนค่ะ <laughs> โอเควันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official TV ด้วยนะครับ